ขอความเมตตาจากอาจารย์ช่วยตอบคำถามคือข้อหนึ่ง เมื่อภาวนาจนจิต รวบแน่น นิ่งดีแล้ว ลมหายใจจะแผ่วเบาและละเอียดมากๆ จนจับ เข้าออกแทบไม่ได้ ในขณะนั้นอาจารย์ภาวนาอย่างไรครับ คือพอเราเอ่อ ภาวนาเนี่ยนะคะใช้อานาปานสติเนี่ย ตอนแรกลมหายใจมันก็เป็นจังหวะตามปกติ ทีนี้พอสติของเราพยายามที่จะให้ใจเนี่ยอยู่กับคำบริกรรม แล้วก็ไม่ฟุ้งซ่านไปไหนเลย ลมหายใจมันจะค่อยๆละเอียดเข้าละเอียดเข้าละเอียดเข้า ระหว่างที่ลมหายใจละเอียดเข้าเนี่ยก็มีสองอย่างเราจะเปลี่ยนฐาน เพราะตอนแรกโดยมากฐานมันจะอยู่ที่ปลายจมูกใช่ไหมคะ เพราะลมละเอียดเนี่ยมันจะไม่ขึ้นไปถึงปลายจมูก อานาปานสติที่เป็น สัมมาปฏิบัติของพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านไม่ให้เรามีตัวตนอยู่ ท่านไม่ให้เราบังคับว่าถ้าเปิดฐานมันอยู่ที่ปลายจมูกแล้วเนี่ย เราก็จะต้อง เอาตัวเราไปตีลมให้มันขึ้นมาที่ปลายจมูกทุกครั้ง เราก็จะมีแต่สติเพื่อจะคล้ายๆกับว่าตามรู้ว่า ตอนนี้ ใจเรามันปฏิบัติไปยังไง และเราก็ปรับพฤติกรรมของเราตามสติที่ลมมันเป็น พอลมมันละเอียดเข้าละเอียดเข้าอย่างที่คุณว่ามาเนี่ยค่ะ เราก็ย้าย เพราะว่าถ้าเผื่อเรายังตั้งฐานอยู่ที่ปลายจมูก เราก็จะจับลมไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าเผื่อนั้นเราก็ย้ายมาอยู่กลางอก เราก็จะรู้ว่าลมเข้าลมออกถูกตรงนี้ เราก็ยังบริกรรมได้ พุทโธพุทโธนะคะ ทีนี้ พอ ในที่สุดเนี่ยมันจะเหมือนอย่างกับว่ามันมันไม่ขยับ มันไม่มันไม่เข้าไม่ออกละ แต่มันยังกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเหมือนอย่างกับวุ้นที่เราไม่ได้ทำแข็งนัก แล้วพอมันก็กระเทือน มันก็แตะ มันก็ไม่หก มันก็ไม่คว่ำ ตอนนี้เนี่ยค่ะ เราก็เอาสติเนี่ยจ่ออยู่ตรงตรงใจของเราที่มันเห็นลม มันเห็นลมแล้วเราก็ไม่มีคำบริกรรมแล้วที่เราจะเอามาเป็นเครื่องยึดใจเราไม่ให้ฟุ้งซ่านไปไหน เราก็จ่อเหมือนอย่างกับว่าจ่ออยู่ตรงที่มันมันมันไม่เคลื่อนนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย พอเวลาที่ลมมันคล้ายๆหายไป เราก็ถึงจ่อตรงสมาธิได้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นคนบางคน พอ ลมหายใจไม่มี มันไม่รู้จะจ่ออะไรเลย ตกลงสติไม่มี มันก็เลยตกภวังค์หรือไม่อย่างนั้น มันก็เลยไม่รู้ละฟุ้งซ่านหรืออะไรขึ้นมาหรืออะไร คือมันหลุดจากภวังค์ไป เอ้ย หลุดจากไอ้สมาธิไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่ ตอนที่เราบอกว่าลมมันละเอียดมากๆจนจับเข้าออกไม่ได้เนี่ย เราก็จ่อตรงที่เรารู้สึกว่ามันมีอะไรกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอมันนิ่งไป แล้วก็จับอยู่ตรงเนี้ย คือตรงที่มันเป็นสมาธิ เพราะฉะนั้นสมาธิอันนี้จึงมีทั้งความนิ่งและมีสติรู้อยู่ตลอดเวลา มันก็ทำให้เป็นสัมมาสมาธิ ไม่อย่างนั้นเราจะนิ่งแต่เราไม่มีสติอยู่ ซึ่งจุดประสงค์ของพระพุทธเจ้า สติเป็นทางสายเอกสายเดียวที่ทำให้เราพ้นทุกข์ ท่านไม่ได้สนใจให้เราได้สมาธินะ ท่านสนใจให้เรามีสติ ระลึกรู้ตัวอยู่ต่อเนื่องกันตลอดเวลา เพื่อว่าถ้ามีอะไรปุ๊บเนี่ย สติอันนี้ที่ระลึกรู้ตัวเนี่ย มันก็จะได้ทำให้ใจอันนี้มันรู้ตามความเป็นจริง ไม่ถูกอุปทานเข้ามาครอบงำ คำถามถัดไปว่าการตั้งเวลานั่งกรรมฐานในแต่ละครั้ง เป็นเหมือนสัจจะที่เราตั้งใจไว้ว่าจะนั่งให้ครบตามเวลา เป็นการสร้างสัจจะบารมีไปด้วยในตัวพร้อมกันไหมครับ และตลอดเวลาที่นั่งก็ต้องใช้สัมปชัญญะคุมกาย ไม่ยุกยิกไปมา คือต้องนั่งตัวตรง ดำรงสติมั่น เมื่อมีอาการเจ็บปวดคันเป็นต้น ก็ต้องอดทนเหมือนบำเพ็ญตบะไปในตัวด้วย แบบนี้ถูกผิดดีไม่ดีอย่างไรครับ การที่เราจะตั้งสัจจะนะคะ เราตั้งไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าวันนี้ใจของเราเนี่ย มัน เหนื่อยมากแค่ไหน มัน มัน เหมือนใจเราเนี่ยเป็นหม้อแบตเตอรี่อะ เราไม่รู้ว่าเราต้องชาร์จแบตเตอรี่นานกี่ชั่วโมง มันถึงจะเต็ม บางวันเรานั่งแป๊บเดียว เราก็รู้สึกว่าเราอยากถอนออกมาแล้ว เราอยากจะพิจารณา เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราไปตั้งสัจจะบารมีเอาไว้ว่าเราจะนั่งให้ครบเท่านั้นเท่านี้ แต่บางวันเราแบตเตอรี่มันอ่อนจนเกือบหมด พอเราจะออกเนี่ยมันยังไม่เต็ม แล้วเราออกไปแล้วเราไปพิจารณา เราก็พิจารณาไม่ได้เหมือนเราเอา ไฟฉายที่ เอ่อเสียบปลั๊กเอาไว้อะค่ะ และทีนี้มันยังไม่เต็มแหละ มันได้ ครึ่งเดียว พอเอาออกไปฉายส่องของ กำลังจะส่องของได้ดี เอาแดงวาบละ เพราะฉะนั้นเราพิจารณามันก็ไม่เป็นพิจารณา เราก็รู้สึกมันติดขัดไปหมดเลย แล้วบางทีใจที่มันยังไม่อิ่ม พอเราตั้งสัจจะว่าเราจะนั่งแค่นี้ แล้วเราบังคับให้ลุก มันก็ยังไม่อยากลุก หรือบางที เรา ตั้งสัจจะว่าเราจะนั่งนานแค่นี้แต่มันเต็มแล้วมันอยากจะออกไปพิจารณาไอ้โน่นนี่มันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนอย่างกับว่าเอ๊ะเรื่องนี้เรามีนิวรณ์ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้น การนั่งกรรมฐานที่เป็นอานาปานสติกรรมฐานเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเป็นวิธีของท่านเนี่ย มันไม่ใช่วิธีของเอ่อโยคีหรือของฤาษีแต่ก่อนเพราะว่าท่านต้องการให้มันลดสักกายทิฏฐิเพื่อว่าถ้าเปิดทำไปเรื่อยๆใจมันจะได้คุ้นเคยแล้วมันก็จะตกกระแสตกลงพอตกกระแสมันก็จะละไอ้กิเลสอย่างละเอียดสามตัวได้คือสักกายทิฏฐิตัวสำคัญเนี่ยตัวกูของกูเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีเราอยู่ในการกระทำอะไรทั้งนั้นเลยมันมีแต่สติที่รับรู้พฤติกรรม ท่านถึงบอกว่าจริงๆมันไม่มีตัวสัตว์ตัวบุคคล มันมีแต่เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นไงคะเพราะว่า ตัวบุคคลจริงๆมันไม่มี ถ้าเมื่อไหร่สติมันอยู่ พฤติกรรมของเราก็ออกมาเชื่อถือได้ เป็นโลกเป็นภัยที่เราสามารถที่จะพยากรณ์ได้ว่าเขาจะเป็นยังไงแต่ถ้าเผื่อ สติมันถูกกิเลสเตะ ไปสลบอยู่ใต้เก้าอี้แล้วคราวนี้ไอ้กิเลสทั้งหลาย อวิชชามันก็เป็นตัวนำเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับ พฤติกรรมของเรา มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวเจ้าของแล้วตอนนั้นตัวเจ้าของมันสลบเหมือดไปแล้วกิเลสมันเอ่อประทับทรงไปแล้ว การที่เราไปโกรธเข้าเราไปจองเวรเข้าเราไปอะไรเข้าเนี่ยมันก็ผิดทั้งนั้นน่ะเพราะว่ามันไม่มีตัวเข้าอยู่ในนั้นแล้วตอนนี้มันมีแต่กิเลส ซึ่งถ้าเราเข้าใจอ๋อนี่โทสะเราก็ไม่โกรธโทสะเราเราไปทะเลาะกับโทสะมันได้อะไรขึ้นมารอให้อีโทสะมันขยื่นจากเก้าอี้เข้าไปซะก่อนและสติมันเข้ามาคราวนี้ค่อยพูดจากันหรือว่ารู้เรื่องกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะเวลานั่งกรรมฐานแต่ละครั้งเนี่ยค่ะเราอย่าทำเป็นสัจจะบารมี เราสุดแล้วแต่ว่าสติมันตอนนี้มันอยากจะหายใจขึ้นมาใหม่หรือว่ามันยังจะแช่อยู่อย่างนั้นเราก็อยู่กับมันอย่างนั้นนะคะมันจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มที่แล้วก็พอมัน เริ่มมีลมหายใจขึ้นมาใหม่ถ้าเผื่อมันเกิดอยากพิจารณาหรือบางทีพอหายใจขึ้นมาใหม่เนี่ยบางทีธรรมะมันโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็ไปเข้าใจว่ามันฟุ้งซ่าน เราก็รีบเอาคำบริกรรมยัดเยียดเข้ามาก็ไม่ได้อีกเราเราดูมันค่ะเพราะไอ้ช่วงที่เรากำลังจะลงรวมเข้าสมาธิกับเวลาที่เราถอนขึ้นมาเนี่ยบางครั้งขณะนั้นเราไม่ได้อยู่ในอัปปนาสมาธิแต่เราขยื่นขึ้นมาเป็นอัปปนาสมาธิแล้วก็จะมาเป็นจิตปกติที่มีสติรักษา มันอาจจะมีธรรมะอะไรที่ เราคุ้นเคยหรือเราชอบเนี่ยมันโผล่เข้ามาบางคนก็จะโผล่เข้ามารู้เรื่องหมดเลยบางคนก็จะโผล่มาเป็นคำเท่านั้นนะคะแต่มันจะประทับถึงใจเราทำให้เราไปภาวนาต่อได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่นั่งเนี่ยค่ะ เราก็ไม่ใช่ใช้สัมปชัญญะคุมกายไม่ยุกยิกไปมานั่งตัวตรงดำรงสติมั่นเพราะว่าบางครั้งที่เวลาจิตจะรวมเนี่ยมันจะแยกกายแยกจิตไอ้เส้นประสาทที่มันมาขึงกับกล้ามเนื้อเราให้ทรงตัวอยู่ได้ให้อะไรเนี่ยมันค่อยๆถอนออกมันก็เหมือนหุ่นที่ตอนแรกมันมีคนเชิดมันก็จะเต้นไปได้อะไรต่ออะไรเสร็จแล้วคนเชิดค่อยๆเอามือออกจากหุ่นหุ่นมันก็จะพับลงไปแล้วมันก็จะเอียงกับเทเล่ ครูบาอาจารย์วัดป่าเนี่ยค่ะท่านจะบอกว่าถ้าขณะที่เรานั่งอยู่เนี่ยและเรามีสติรู้อยู่ตลอดเวลาและตัวเราเกิดเอียงหรือทำท่ามันจะล้มไปข้างหน้าหรือโยกไปข้างหลัง ดูมันเฉยๆอย่าไปแก้เพราะพอเราไปแก้เพื่อให้ตัวตรงนะคะเพราะคิดว่านั่นคือดำรงสติให้มั่นเนี่ย เรา มาใส่ใจอยู่ที่กายเราแล้วไอ้ใจที่มันกำลังจะลงรวมไปเหมือนอย่างว่าเราเอา เออ ลูกกลมๆหรือแท่งสี่เหลี่ยมหรือหกเหลี่ยมอะไรใส่ลงไปในกระบอกเนี่ยมันมันทั้งๆที่มันก็น่าจะลงไปถึงก้นเนี่ยแต่ถ้าเผื่อเราไม่เอียงมันบ้างไม่เขย่ามันบ้างมันจะไม่ลงไปถึงสุดก้นที่จะเป็นอัปปนาสมาธิแท้ๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่ะถ้าเผื่อเราเป็นธรรมบริกรหรือเราเออเป็นเพื่อนแล้วเห็นเขาเป็นอย่างนั้นอย่าไปแตะตัวเขาหรืออย่าไปยุ่งกับเขา ถ้าเผื่อเขาตกภวังค์หรือหลับในนั่นอีกเรื่องนึงนะคะซึ่ง ถ้าเราชำนาญเนี่ยเราจะสังเกตรู้แต่ถ้าเผื่อมันเป็นเพราะว่ามันเป็น ขบวนการของการที่จะ เข้าสมาธิให้ได้ครั้งแรกๆมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็ปล่อยให้มันไปแต่ว่าเราเอ่อเจ็บเราเป็น เหน็บหรืออะไรเราก็เปลี่ยนจากฐาน กายละเอียดคือลมหายใจเนี่ยมาดูที่เวทนา ว่า มันปวดเมื่อยมันเป็นตะคริวเนี่ยตรงไหน พิจารณาได้เลยเพราะว่าถึงใจมันจะ ยังยังไม่ได้รวมสุดหรือรวมแล้วแต่ว่าพอมันรู้สึกว่ามันมันมันเป็นตะคริวเป็นอะไรอย่างเงี้ยเวทนามันจะมากจนกระทั่งเราไม่สามารถจะบังคับว่าให้หายใจเข้าหายใจออกอย่างเดิม เราก็ต้อง เอา สติเนี่ยเป็นเหมือนประคีบเลยว่าไอ้ความ เจ็บปวดตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่หนังกำพร้าหรือมันอยู่ที่เอ็นที่กระดูกที่อะไรค่อยๆเจาะลงไปทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นจนเราแน่ใจมั่นใจว่า ไอ้เวทนามันไม่มีความตัวตนอะไรเลยมันเป็นแต่เพียงความรู้สึกที่ พอเราเจาะเข้าไปจริงๆอย่างนี้ ใจมันก็จะรู้ตามความเป็นจริงแล้วมันก็จะรวมอีกครั้งหนึ่งก็เป็นปัญญาอบรมสมาธิไม่ใช่เป็น ด้วยสมาธิที่เราบริกรรมซึ่งสมาธิที่เราบริกรรมเนี่ยมันเหมือนเอาหินทับหญ้าเอาไว้มันจะหนักแน่นแล้วก็ถ้าเรารวมแต่แบบนี้อยู่อย่างเดียวเนี่ยค่ะอีกหน่อยใครมา เถียงเราหรืออะไรเนี่ยเราก็จะโกรธหงุดหงิดมากเพราะอัตตาเราจะใหญ่มาก แต่ถ้าเผื่อเรารวมด้วยพิจารณาตามเหตุผล เราก็จะเข้าใจ <coughs> ขอโทษค่ะแล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อไอ้ไอ้ไอ้ปัญญาเนี่ยมันทำให้พอบางทีเวลาคนอื่นเขาเกิด ทำอะไรแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่เราบอกเราก็เขาอาจจะเหนื่อยเขาอาจจะไม่สบายเขาอาจจะฟังไม่เข้าใจอะไรเราก็จะมีเมตตาเราก็จะไม่ไป เอ่อเป็นหินทับหญ้าที่จะหงุดหงิดแล้วก็จะคล้ายๆกับว่าไม่ฟังใครใครเถียงไม่ได้เลยนะคะ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยค่ะเราก็ ถ้าเผื่อเราเรา กำลังของเราเข้มแข็งพอเนี่ยเราก็จะเอาจนกระทั่งทะลุไอ้ที่เป็นเหน็บที่เจ็บที่ปวดจนกระทั่งมันหายไปได้คราวนี้จิตมันก็จะรวมอีกครั้งหนึ่งเป็นรวมแบบปัญญาอบรมสมาธิ ตกลงเราก็จะได้ความ สงบสองแบบแบบหนึ่งนี่ ด้วยคำบริกรรมหินทับหญ้าถ้าเผื่อ หญ้ามันเกิดมีกำลังแข็งแรงขึ้นมามัน ฟุบลงไปแป๊บเดียวเสร็จแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่อีกมันก็ ทำให้เราก็ต้องบริกรรมใหม่แล้วก็เอาให้มันลงไป แต่ถ้าเผื่อมันเป็นจากพิจารณาจนเราได้ปัญญาเป็นวิปัสสนาแล้วพอมันรวมเนี่ยค่ะจิตใจเราจะอ่อนโยนพอ ออกมาเนี่ยเราจะเมตตาเราจะรู้สึกเห็นอกเห็นใจเรารักทุกเรารักสุขเกลียดทุกข์ยังไงคนอื่นก็รักสุขเกลียดทุกข์อย่างนั้น แม้กระทั่งมดตัวเล็กๆเราก็ไม่อยากจะไปขยี้มันยุงกัดเราก็โถเอ้ยมันกินถึงซีซีหรือเปล่าบางทีเราไปบริจาคเลือดตั้งห้าร้อยซีซีเรายังบริจาคได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือใจเนี่ยมันจะเกิดความเข้าใจเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็จะ เมตตามากนะคะตรงนี้ค่ะสังเกตอะถ้าใจเราทำสมาธิแล้วมันกระด้างแล้วก็ใครเถียงไม่ได้เนี่ยมันมันมันจะเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องละเราจะต้องเอาปัญญาอบรมสมาธิด้วยด้วยวิปัสสนาอย่างนี้มันถึงจะได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยทั้งคู่นะคะ แล้วก็ ต่อไปก็บอกว่าอยากให้อาจารย์อธิบายการทำสมถวิปัสสนาให้ฟัง ว่ามีความแตกต่างจากสมถกรรมฐานอย่างไร อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะ คือพอลมมันละเอียดละเอียดละเอียดเข้าเนี่ย เราจะเปลี่ยนฐานที่เอาสติไปตั้งไว้เนี่ยตามความเป็นจริง อันนี้ก็จะไม่ใช่สมถกรรมฐานอย่างเดียว ที่เป็นวิธีของฤาษีของโยคีแต่เดิม อัตตามันจะไม่หมดไป แต่พระพุทธเจ้าท่านให้เอาสติเป็นตัวรู้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนไปตามความเป็นจริงอยู่กับปัจจุบันขณะทุกอัน มันก็จะเป็นสมถวิปัสสนา ตรงจุดที่เราเปลี่ยนตามความเป็นจริงนี่แหละค่ะ คือเริ่มวิปัสสนาแล้ว ตรงนี้เราก็จะ พิจารณาอะไรไปได้นะคะ ทีนี้ในขณะที่ทำสมถวิปัสสนาใช้คำภาวนาหรือพิจารณาอะไร ก็ตอนแรกถ้าเผื่อมันยังไม่มีอะไรเราก็ไม่ต้องพิจารณาหรือใช้คำภาวนาอะไร เพราะว่าพอเราเปลี่ยนตามฐาน ลมมันจะละเอียดละเอียดเลย จนกระทั่งมันไม่มีอะไรเลย เราก็เอาสติจ่อตรงจุดที่มันไม่มีอะไรนั่นแหละ เพราะ เพราะตอนแรกมันยังกระดุกกระดิกนิดหน่อยเหมือนวุ้นที่มัน ไหวตัวได้เวลากระเทือนนะคะ แต่ถ้าเผื่อ มันเริ่มที่จะถอนจากอัปปนาขึ้นมาเป็นอุปจาระเนี่ย บางที มันก็จะมีเป็นคล้ายๆเหมือนใครมาเทศให้เราฟัง หรือมันจะเป็นความรู้ขึ้นมา หรือบางทีมันก็จะเป็นคำโดดๆขึ้นมาเฉยๆอย่างนั้น แล้วก็เอาสติรู้เอาไว้รู้เอาไว้ยังไม่ต้องคิดตอนนั้นนะคะ จนกระทั่งมันกลับมาลมหายใจขึ้นมาใหม่แล้ว เราถึงพิจารณา อันนี้ก็เป็นเป็นว่าเราเราเอ่อปฏิบัติถูกต้องตามที่ตามที่เราควรจะปฏิบัติ แล้วมันก็จะก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เอ่อ ก็มีคำถามต่อไปค่ะว่า ถ้าทำวิปัสสนาโดยไม่รู้จักโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดก็ยังไม่ตรงมรรคนัก เอ่อ อันนี้ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเพราะว่าโพธิปักขิยธรรมหรือว่าเอ่อโพชฌงค์เจ็ดประการ แต่ถ้ารวมเป็นโพธิปัก เอ่อขิยธรรมสามสิบเจ็ดเนี่ยมันรวมหมดใช่ไหมคะ ทั้งโพชฌงค์ทั้งอะไรต่ออะไรทั้งหมด ซึ่งคำว่าโพธิเนี่ยก็คือปัญญาตรัสรู้ มันก็จะเป็นรากฐานที่ทำให้เราเนี่ยปฏิบัติได้เที่ยงตรงแล้วก็ถูกต้องมากขึ้น แต่ทีนี้ถ้าเผื่อเราไม่ได้รู้ ปริยัติมาก่อน ไม่ได้รู้พันอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องกำหนดอะไรเลย แต่พอทำไปทำไปเนี่ย ใจมันก็จะค่อยๆรู้อย่างนี้ขึ้นมา เพราะ ฐานของมันก็คือสติ ธรรมวิจยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราก็ทำไปอยู่โดยที่เราไม่รู้ เราไม่ได้ แจกแจงตามไอ้ไอ้ไอ้หัวข้อพวกนี้แต่ถ้าเผื่อนั่นเนี่ยค่ะมันก็อันเดียวกันทีนี้ถ้าเผื่อเรารู้อยู่แล้วเรามีโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดมากำหนดด้วยมันก็ทำให้เราเที่ยงตรงแล้วก็อยู่ในหลักเกณฑ์แล้วก็ไปได้ดีแน่นหนามั่นคงขึ้นนะคะ แล้วก็เออ ถัดไปก็บอกว่าการทำกรรมฐานของทุกคนเนี่ยค่ะ บางครั้งก็ไม่ใช่ว่าจะลงเอกคตาอุเบกขาทุกครั้งใช่มันก็มีเจริญมีเสื่อมบางวันเราเหนื่อยมากๆหรือเราเอ่อ ไม่สบายหรืออะไรเนี่ยทำแล้วมันก็ไม่ก้าวหน้ามันก็ไม่ลงรวมมันก็อยู่อืดอยู่อย่างนั้นหรือบางทีทำแล้วก็ฟุ้งซ่านหรืออะไรเพราะฉะนั้นทุกครั้งอะค่ะพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าในการปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่าลืมคำว่าไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีอะไรเที่ยงเลยวันนี้ทำได้ดีก็อย่าไปคิดว่าวันหน้าก็ต้องดียิ่งขึ้นมันอาจจะเจ๊งกระเบ้ไปเลยก็ได้ก็ไม่ต้องไปเสียใจแล้วก็ไม่ต้องไปหงุดหงิดแล้วก็ไม่ต้องไป เอ่อ เศร้าโศกนะคะก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง วันนี้ไม่ดีก็ไม่ดี พรุ่งนี้ดีก็ดีมะรืนนี้เป็นยังไงอยู่กับปัจจุบันอย่าไปหวังเรามีหน้าที่ประกอบเหตุประกอบเหตุไปนะคะแต่ผลจะเป็นยังไงช่างหัวมัน เราไม่สนใจผลเราทำหน้าที่เราทำให้เป็นอุปนิสัยของเราเอาไว้ เพราะฉะนั้น เนี่ยค่ะ เรา บางทีก็แย่หน่อยรักษาจิตระหว่างวันไม่ดีมีเรื่องมีราวให้คิดเยอะหน่อย ตอนมาทำกรรมฐานก็ได้แค่วิตกวิจารทั้งชั่วโมงก็มีหรือบ่อยครั้งก็ไปหยุดอยู่ที่ฌานสุขหรือตกภวังค์ไปก็มีไม่รวมเป็นอุเบกขาก็มี ตรงนี้อาจารย์มีความเห็นหรือชี้แนะอย่างไรก็ถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าทุกครั้งที่เราปฏิบัติเนี่ยเราต้องนึกถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาไว้ด้วย เราเราเรามีหน้าที่ประกอบเหตุเราก็ทำเต็มที่แต่ผลจะเป็นยังไง มันเรื่องของผลจะไปบีบบังคับหรือว่าจะไปอืมวันนี้ต้องได้เท่าเมื่อวานนี้ไม่ได้นะคะเป็นยังไงก็รับมันอย่างนั้นแล้วก็รู้อ๋อวันนี้เราดีนะวันนี้เราไม่ได้เราฟุ้งซ่านแล้วก็ไปหาเหตุว่ามันมีอะไร แล้วคือเราทำเราทำทุกวันเป็นวิหารธรรมเป็นที่อยู่ของเราไว้ ถ้าเผื่อเราทำจนกระทั่งในที่สุดมันเป็นนิสัยของเราเนี่ยค่ะถึงจะผลมันจะดีไม่ดีเนี่ยแต่เราก็รู้สึกว่าเรามีความสงบ จากที่เราได้ทำ ร่างกายมันก็ได้ ออกกำลังเดินจงกรมแล้วก็ได้นั่งได้ปฏิบัติ มันก็จะเป็นนิสัยอยู่อย่างนี้และทีหลังพอมีอะไรที่มันผิดปกติมาเราก็จะสติมันก็จะทำให้เราเนี่ย ปฏิบัติปฏิบัตินะคะ มันก็จะทำให้คล้ายๆกับว่าเรามีหลักใจของเราที่จะทำให้ใจของเราเนี่ยได้ได้ได้มีที่พึ่งที่พักพิงที่พอมีอะไรปุ๊บเราจะเป็นอย่างนี้มันยังกับมีลูกศิษย์ของสมเด็จโตเนี่ยค่ะท่านก็พออยู่กับสมเด็จโตครบห้าปีเนี่ยก็ขอธุดงค์ไปทีนี้ธุดงค์ไปธุดงค์ไปท่านเกิดไปติดใจที่ชายแดนสุรินทร์ที่ติดกับเขมรท่านก็อยู่ที่นั่นอ่ะแล้วก็ภาวนาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เอ่อ ห้าปีค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันมีไอ้นักเลงที่นั่นอ่ะวันหนึ่งมันก็เข้ามาหาท่านมันบอก มีของขลังมี มนต์อะไรเอามาแลกกัน นั่นก็บอกไม่รู้ไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็บอกเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเมื่อมันส่งของมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยของกลับไปหามันทั้งนั้นเลยไม่กล้าทำอะไรท่านสักที เออท่านก็บอกท่านไม่มี มันก็ถามว่าวันหนึ่งท่านทำอะไรบ้างท่านก็บอกว่าเนี่ยเช้าขึ้นมาท่านไปบิณฑบาตเสร็จฉัน จังหันเสร็จก็ทำข้อวัดปฏิบัติดูแลทำความสะอาดสถานที่เรียบร้อยแล้วก็เดินจงกรมนั่งภาวนาแล้วก็พอถึงตอนค่ำ สรงน้ำเสร็จเออ เดินจงกรมแล้วก็นั่งภาวนาแล้วก็ทำวัดเย็นแล้วก็ จำวัด แล้วก็พอตื่นขึ้นมาเราๆตีสี่ก็ภาวนาอีกแล้วก็ถึงเวลาเช้าก็ไปบิณฑบาต และท่านใช้คำอะไรภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆ มันก็บอกอ่ะถ้าอย่างนั้นคืนนี้นะ ไม่ต้อง เดินจงกรมนั่งภาวนาก่อน พอสวดมนต์เสร็จทำวัดเย็นแล้วก็เข้าจำวัดเลย แล้วพรุ่งนี้เช้ามันจะมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง ท่านก็เชื่อท่านก็ไม่ทำอะไรเลยค่ะและเสร็จแล้วพอ สัก ตีหนึ่งตีสองได้ยินเสียงกุกกักกุกกักท่านตกใจท่านก็จุดตะเกียง เล็กๆที่วางไว้ข้างห้อง ก็เห็นตะขาบตัวใหญ่เท่าต้นขาท่านอ่ะกำลังคลานอยู่ในมุ้งกลดด้วยความตกใจท่านก็พุทโธธัมโมสังโฆและจิตท่านก็รวมลงและท่านก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นพอรู้ตัวอีกทีก็พอดีจะออกไปบิณฑบาตอ่ะ ตะขาบก็หายไปแล้ว เนี่ยบิณฑบาตกลับมาก็เจอเข้ามานั่งคอยอยู่เนี่ย มันก็เลยยอมเชื่อว่าเออนะพุทโธธัมโมสังโฆเนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าไอ้ คาถาอาคมหรืออะไรอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะคะอันนี้ก็เป็นการตอบให้รู้ว่าถ้าเผื่อเราปฏิบัติเออ วิปัสสนา สมถะวิปัสสนาเราภาวนาอย่างนี้เนี่ยแล้วเราทำอยู่เสมอ ให้พยายามให้สติมันต่อเนื่องกันมันก็จะคุ้มครองเราจากภัยพิบัติอะไรอะไรทั้งหลายทั้งปวงได้และโดยเฉพาะเราไม่หวังผลเรามีหน้าที่ประกอบเหตุเราก็ประกอบเหตุไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเหนียวแน่นเป็นอุปนิสัยเราค่ะ ก็หวังว่าคงจะทำให้การปฏิบัติของคุณเจริญก้าวหน้าไปนะคะ ทีนี้ก็ วันนี้ก็สมควรแก่แค่นี้ก่อนค่ะ